คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุ มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุ มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
สถานีวิทยุ มก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการห้องสนทนา มก.ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุ มก.
มก.แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตร เรื่องสุขภาพ อยากฮื้อหมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักๆเจ้า
ก็มีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่น มาร่วมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการพันนี้คนใต้ชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุ มก. ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุ มก.นะคะ
สถานีวิทยุ มก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ เรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
เปิดมุมมองใหม่กับหลากหลายแนวคิด แลกเปลี่ยนภูมิปัญญา วิถีชีวิต ผสมผสานเป็นนวัตกรรมความรู้อันล้ำค่า ส่งตรงจากทุกภูมิภาค ผ่านช่องทางสนทนาในรายการห้องสนทนา มก. เราติดอาวุธทางปัญญาเพื่อคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาปบกับรายการห้องสนทนา มก. กู้วันก๋าน และก็วันพัด 13 นาฬิกา 30 นาที แผว 13 นาฬิกา 55 นาทีนะเจ้า ก็เหลือ 25 นาทีตี้จะอยู่ตวยกั๋นตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตึงสี่ภูมิภาคพร้อมกั๋นทั่วประเทศ ออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้า วันนี้ทีมงานสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการ แล้วก็ท่านผู้ฟังครอบครัว มก. ฮับฟังกั๋นได้ตึงสี่ภูมิภาคพร้อมกั๋นทั่วประเทศ ออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้า ภาคกลาง มก. บางเขนกรุงเทพฯ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ ภาคเหนือ มก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ และภาคใต้ มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์นะเจ้า หรือบ่อั้นก็ผ่อตึงภาพ ได้ยินตึงเสียง ตี้ www.radio.ku.ac.th www.kurplus612.com www.kurplus1314.com และ www.ku kurplus1269.com นะเจ้าหรือไป Facebook Live สถานีวิทยุมก.ส่วน YouTube ไปช่อง KU Radio Thailand นะเจ้าวันนี้ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์มาพร้อมกับทีมงานจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่กรมส่งเสริมการเกษตรนะเจ้ามาชวนท่านผู้ฟังรู้จักเรื่องของโรคและแมลงศัตรูพืชโดยเฉพาะช่วงฮ้อนจะเข้าฝนนี่ละมันจะมีโรคอย่างพ่องแมลงอย่างพ่องและเราจะป้องกันกันจะได้ดีนะเจ้าเราไปขอความรู้กับวิทยากรวันนี้กันดีกว่ากับคุณนุจรีวนาสิรินะเจ้าท่านก็เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่กรมส่งเสริมการเกษตรก็มีท่านผอ.ธีรศักดิ์ศรีวิชัยดูแลอยู่นะเจ้าส่วนท่านฟังจะอู้ตัว053-040-228นะเจ้าถ้ามีเวลาเนาะตอนนี้เราไปพบกับคุณนุจรีวนาสิริกันก่อนมาตั้งโทรศัพท์เหมือนเช่นเคยช่วงนี้โควิด -19 ระบาดระลอก3นะเจ้าสวัสดีเจ้าคุณนุจรีเจ้า
สวัสดีเจ้าพี่แสงเทียนสวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังเจ้า
เจ้าวันนี้เราอยู่กันคนละตี้เลยเนาะอำเภอสันทรายกับอำเภอหางดงกับเจ้า
หางดง
<laughs> วันนี้สถานการณ์โควิด
เจ้า
-19 ก็ยังอยู่ในพื้นที่อำเภอสันทรายอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วก็แหมหลายพื้นที่นะเจ้าเราก็เลยต้องมากันตั้งโทรศัพท์นะเจ้าแต่ว่าเนื้อหายังครบเหมือนเดิมนะเจ้าวันนี้จะชวนท่านผู้ฟังครอบครัวมก.เฮาเฝ้าระวังเรื่องโรคและแมลงศัตรูพืชในช่วงฤดูฝนกันมันมีนักมีหลายอย่างจะได้ เชิญเจ้าคุณนุจรีเจ้าช่วยเล่าให้ฟังกัมเจ้า
เจ้าก็เป็นที่ทราบกันดีนะเจ้าว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็น หน้าร้อนอยู่นะเจ้าเป็นเดือนเมษายนนะเจ้าเขาก็ยังเผชิญกับปัญหาโรคระบาดของคนเนาะก็คือโควิด -19 กันอยู่นะเจ้า ท่านผู้ฟังทางบ้านนะเจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดีนะเจ้าตามมาตรการกันด้วยความเป็นห่วงนะเจ้า
เจ้า
สำหรับพืชที่เราเพาะปลูกเนี่ยค่ะในช่วงนี้เนี่ยแถมเมินก็ น่าจะทำ 2-3 สัปดาห์นะเจ้าเขาก็จะเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะเจ้า พืชที่ปลูกก็คงจะมีพืชสวนนะเจ้าพืชไร่ สวนครัวนะเจ้ารวมไปถึงบางพื้นที่เปิ้นก็มีการปลูกข้าวกันนะเจ้าทั้งข้าวที่ หน้าแล้งนะเจ้าแล้วก็ข้าวที่เป็นช่วงของ เข้าสู่ฤดูฝนนะเจ้า
เจ้า
ก็หลายพื้นที่ก็ยังมีการเพาะปลูกกันอย่างต่อเนื่องเจ้า
เจ้าซึ่งปีนี้ก็จะมีฝนนักโดยเอนาเจ้าเนาะเจ้าหันว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาว่าฝนก็จะมีอยู่นะเจ้าแล้วก็อาจจะมีน้ำเพียงพอสำหรับบางพื้นที่อาจจะทำเรื่องของการเนี่ยนาได้นะเจ้า เจ้าและส่วนผักสวนครัวนี่เปิ้นปลูกกันนักก็เจ้าในช่วงนี้ช่วงปลายมีนาเมษาเนี่ยเจ้า
เจ้า เจ้า เจ้าส่วนใหญ่พืชผักก็ทางเหนือเฮาก็ยังมีออกมากันเรื่อยๆนะเจ้า ก็มีทั้งหมูผักสลัดนะเจ้าแต่ก็ราคาก็จะ ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะเจ้าอันแต่หน้าฝนเนี่ยก็ผลผลิตก็จะเริ่มออกมากละนะเจ้าก็จะเป็น
อืม
ราคาแถมแบบนึงนะเจ้าแล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดด้วยนะเจ้า
ค่ะ
การปลูกผักปลูกพืชนี่ก็ มีปัญหากับการ ส่งขายในตลาดเยอะเหมือนกันนะเจ้ามีผลผลิตตกค้างมากอันนี้ก็อู้ถึงเรื่องการตลาดเนาะ ยังบอกได้อู้ถึงเรื่องโรคแมลงปัญหาที่เขาจะต้องได้เจอแถมนะเจ้า
<laughs> เจ้า เจ้าแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเราก็มีโครงการตู้เย็นข้างบ้านนะเจ้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรเรามอบเมล็ดพันธุ์ให้เกษตรกรเอาไปปลูกกันในบ้านในสวนครัวอย่างเงี้ยเนาะอย่างน้อยก็เอาไว้กินช่วงโควิด-19 มันระบาดนี่นะเจ้าแต่ว่าถ้าช่วงนี้ถ้าเพิ่นปลูกนี่เพิ่นก็ต้องเป็นพริกบะเขือผักบุ้งผักกาดอย่างเงี้ยนะเจ้าถ้าเราปลูกกันช่วงนี้มันจะมีโรคมีแมลงอะหยังพ่องก็เจ้า คุณนุจรีเจ้า
เจ้า เจ้าสำหรับพืชผักสวนครัวนะเจ้า
เจ้า
ที่ เขาปลูกกันตาม บ้านเรือนนะเจ้าของง่ายๆเลยที่เจอบ่อยๆก็คือหมูพริก <laughs> ต้องมีละ ทุกบ้าน
<laughs> เนาะ เจ้า
นะเจ้าพริกนี่หนีบ่พ้นเลยเนาะ
แม่น
แล้วก็ที่จะมีโรคที่เราเจอก็คือหมูมะนาวนะเจ้าอันมะนาวนี่ก็เจอเยอะเหมือนกันนะเจ้าหมูหนอนเนี่ยค่ะจะชอบขบกิ่งใบแล้วก็หมูเพลี้ยต่างๆเจ้า
เจ้า
แล้วก็เจ้าแล้วก็ตัวที่เป็น มะเขือมะแขว้งอย่างเงี้ยเจ้าก็จะมีพ่องแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราปลูกกัน ในครัวเรือนนะเจ้า ได้รับเมล็ดพันธุ์จากทางเกษตรแจกมาเพื่อ บรรเทาเรื่องเกี่ยวกับ อาหารนะเจ้าที่จะต้องออกไปหาซื้อเนาะเหมือนตู้เย็นที่มีไว้ติดบ้านเนี่ยเจ้าเขาก็จะเป็นผักสวนครัวง่ายๆผักชีผักบุ้งอย่างเงี้ยเจ้าแล้วก็ผักอื่นๆนอกจากนี้ก็ถ้าเก็บกินกันในบ้านก็จะบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคหรือแมลงที่ทำลายจนทำให้เกิดความเสียหายมากนะเจ้าเป็นเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเมื่อใดเขาปลูกเป็นสวนเพื่อขายหรือปลูก
<laughs> เจ้า
นักๆนะเจ้าจะเริ่มมีปัญหาละ
อืม
เจ้าก็จะมีบ่พ้นมูลหนอนเจ้าเพลี้ยนะเจ้าหน้าขนาด
เจ้า <laughs> เจ้า มีตึงหนอนแมงบ้งเอเนาะเพลี้ย
เจ้า
เจ้าที่เราต้องระวังนะเจ้า
เจ้า
เจ้าแล้วก็โรคล่ะเจ้าที่มักจะระบาดเนาะในช่วงที่เราปลูกพืชผักในช่วงจะเข้าสู่ฝนเนี่ยเราต้องระวังอะหยังพ่องเกษตรกรครอบครัวมกเราจะได้เตรียมการป้องกันนะเจ้า
อ๋อโรคนี้หนักเหมือนกันนะเจ้าถ้าเข้าสู่ฤดูฝนไปแล้วหรือว่าช่วงที่กำลังจะเป็นช่วงรอยต่อของฤดูอะเจ้า
เจ้า
มันจะฮ้อนฝนชื้นเนี่ยเจ้าโรคจะหนักมากนะเจ้าก็แนะนำให้เกษตรกรมัน ตรวจแปลงนะเจ้าสำรวจแปลงให้ดีเนาะเวลาเราเจอในระยะแรกอะเจ้ามันจะป้องกันหรือว่าแก้ไขได้ทัน กว่าที่เราจะมาหันแถวกำนึ่งโอ้โห โรคมาเยอะแล้วกูมากลับแล้ว <laughs> แมงกินไปเกินส่วนแล้วเจ้าเขาก็จะต้องหันไปใช้ทางวิธีการอย่างอื่นที่มันอาจจะต้องมียาเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเจ้า
เจ้า เจ้า
เจ้าสำหรับโรคที่เราเจอนะเจ้าถ้าเป็น
อันนะ
โรคของพืชผักนะเจ้าส่วนใหญ่พืชผักหน้าฝนเนี่ยจะ ประสบปัญหากับโรคเยอะกว่าที่จะเป็นหมู่ไม้ผลไม้ยืนต้นขนาดใหญ่หรือว่าพืชสวนเนี่ยเจ้า ปัญหาที่เจอบ่อยๆเลยก็ที่นำมาฝากแล้วก็ควรจะเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะเจ้าก็คือเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของความชื้นและก็สภาพดินนะเจ้า
เจ้าเป็นประเภทไหนพ่องเจ้าที่ต้องระวังหรือว่าพบเจือเอเนาะเจ้าช่วงนี้โรคต่างๆที่เกิดกับพืชผักเฮาที่ปลูกเนี่ยเจ้า
เจ้าโรคที่เรามักจะพบกันในช่วงฤดูฝนนะเจ้าก็ ที่พบบ่อยที่สุดก็คือจะเป็นพวกราน้ำค้างนะเจ้าราน้ำค้างนี่ฟังดูแล้วเหมือนจะเกิดหน้าหนาวเนาะแต่
เจ้า หน้าหนาว
มาใจเจ้า <laughs> น้ำค้างราน้ำค้างนี่มันจะมีลักษณะการเกิดเนี่ยหรือว่าอากาศนะเจ้าเขาจะพบบริเวณ
<laughs>
ใต้ใบนะเจ้า ใบเริ่มแรกเนี่ยเวลามันเป็นโรคอะเจ้าเขาสังเกตได้เนาะมันจะเป็นจุดละเอียดเล็กๆสีดำๆนะเจ้าอยู่ใต้ใบเวลามันเจอความชื้นสูงนะเจ้าจุดสีดำๆหมู่เนี้ยมันจะ ชอบมากอากาศแบบนี้เลย <laughs> มันจะรวมตัวกันเป็นเส้นใยเจ้าเส้นใยเชื้อราเนี่ยเนาะจะมีสีขาวอมเทาๆหน่อยเจ้ากระจายอยู่ใต้บริเวณ
เจ้า
ผิวใบนะเจ้าอยู่ใต้ใบ ต่อมาใบก็จะร่วงแล้วก็แห้งนะเจ้า
เจ้า พบนักในพืชประเภทไหนพ่องกะเจ้าโรคราน้ำค้างเนี่ยเจ้า
อ๋อที่เราพบ มันๆเลยแล้วก็บางท่านอาจจะเคยสังเกตเห็นนะเจ้าแต่ก็เอ๊ะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอย่างเนาะ
<laughs>
ใบโหระพาเจ้า
อ๋อโหระพา
ใบโหระพาเนี่ยเวลาเขา ใบของเปิ้ลจะเขียวทั้งใบใช่ไหมคะ
เจ้า
ถ้ามันมีจุดสีดำๆอะค่ะใต้ใบหรือว่าท้องใบเนี่ยเนาะมันคือเป็นราน้ำค้างนิดหน่อยแต่ถามว่าเอ๊ะเขาถ้ามันเป็นเยอะหรือมันสบายใจบ่ม่วนใจก็เด็ดขว้างก็ได้เจ้าแต่ถามว่าเอ๊ะถ้าเราเพลอกินเข้าไปเนาะสมมติว่ามันไปต้มไปแกงแล้วเรามาหาเนี่ยเจ้าเขาก็กินเข้าไปเอ๊ะเป็นอันตรายกับคนหรือเปล่านะเจ้าอันนี้บ่เป็นนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ก่อโรคในคนเจ้าถ้าจะเคยหันกันอยู่พ่องเจ้าถ้าใครที่รับประทานใบที่เป็น ใบสดๆนะคะจะเป็นจุดดำๆเนาะเจ้า
เจ้า ยาว ใบโหระพาเอ๊ะเนาะเจ้าที่เป็นกันนักเนาะ
แล้วก็ทำแม่นเจ้า
เจ้า
แม่นเจ้าแล้วก็
แล้ว
ที่ เห็นแถมตัวหนึ่งที่เป็นนักก็คือองุ่นเจ้า
ใบองุ่น
ใบองุ่น
เจ้า
เจ้าตังเหนือนี่มีอยู่วางหนึ่งที่เป็น นิยมทำสวนองุ่นเนาะเพราะว่าอากาศสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างเอื้ออำนวยแล้วก็ มีการปรับปรุงพันธุ์ต่างๆมากมายขึ้นมาทำให้เป็นที่สนใจของตลาดทีนี้เวลาเขาปลูกองุ่นนะเจ้า เวลามันเกิดราน้ำค้างมันก็จะมีจุดสีดำๆใต้ใบเหมือนกันนะคะแล้วก็หรือบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้ใบซีดนะเจ้าร่วงแห้งหรือมะแตง พืชตระกูลมะแตงนี่ก็เจอเยอะค่ะเป็นเจ้าพวก
เจ้า
ซูกินี่เนาะ แตงกวานะคะเมลอน ตระกูลแตงทุกอย่างค่ะจะเป็นพืชที่ค่อนข้างอ่อนแอกับราน้ำค้างมากเจ้า
เจ้าอันนี้แล้วเราจะป้องกันได้จะใดเจ้าโรคราน้ำค้างในช่วงฤดูฝนเนี่ยเจ้า
การป้องกันนะเจ้าก็มันสำรวจเนาะถ้าเป็นน้อยๆนะเจ้าเราสามารถที่จะตัดใบหรือตัดแต่งกิ่งเพื่อลดปริมาณโรคในแปลงที่มันจะสะสมไปเรื่อยๆนะคะเอาตัดออกไปแล้วไปเผาทำลายเอาไปทิ้งนอกแปลงนะเจ้าแล้วก็ส่วนของจุลินทรีย์ที่เขาเอามาใช้ในกรณีที่ยังไม่อยากใช้สารเคมีก็จะเป็นพวกเชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือว่าเชื้อ BS นะเจ้าหมู่นี้มันจะช่วยชะลอความรุนแรงได้ค่ะแต่การแก้ปัญหาโดยตรงเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ผลโดยตรงเท่าไหร่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะอันนี้ก็ทำให้พืชกระตุ้นให้เกิดความแข็งแรงขึ้นแล้วก็ต้านทานโรคได้ดีขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
เจ้า เชื้อราไตรโคเดอร์มาก็ยังช่วยได้อยู่พ่องเอเนาะกับ BS นะเจ้าอันนี้ผลิตภัณฑ์สารชีวพันธุ์เหล่านี้ที่อันศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่เฮาก็มีองค์ความรู้เหล่านี้อยู่ตัวเองนะเจ้าเนาะแหมโรคหนึ่งที่มักจะปะกันเจื้อๆเนาะในพืชโดยเฉพาะในช่วงเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยเจ้าจะมีอะไรอย่างแถมเจ้าคุณนุจรีเจ้า
เจ้า เจ้า ตี้พบกั๋นบ่อยเหมือนกั๋นก็คือโรคเน่าคอดินนะเจ้า หมู่นี้ก็จะเกิดในแปลงกล้า ตี้เปิ้นชอบหว่านเมล็ดตี้มันแน่นๆ หรือปลูกต้นกล้าตี้ชิดกั๋นมากเกินไปนะเจ้า เน่าคอดินนี่อาจจะ คือฟังอย่างนึ่งนะคะ มันจะทำหื้อแผลตี้โคนต้น ก็เลยฮ้องเน่าคอดิน โคนต้นช่วงรอยต่อระหว่างเหนือดินขึ้นมาหน่อยนะคะ มันจะเกิดแผลเน่าแล้วก็แห้งนะคะ สุดท้ายเนี่ย ต้นกล้าก็จะยุบลงไปแล้วก็ต๋ายไปเลยนะคะ พวกนี้เป๋นเชื้อราตี้ติดมากับเมล็ดพันธุ์ แล้วก็จะอยู่ในดินในน้ำ แพร่กระจายโดยลมโดยฝนเนี่ยเจ้า
เจ้า แล้วเฮาจะป้องกั๋นได้อย่างใดพ่องอะเจ้า สำหรับเกษตรกรเฮานี่เจ้า
สำหรับโรคเน่าคอดินนะเจ้า เฮาใจ๊เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ย คลุกดินหรือผสมวัสดุปลูก วัสดุเพาะได้ค่ะ ตรงนี้จะช่วยแก้ปัญหาโดยตรงเลยกับโรคตี้ระบาดทางดินนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็ถ้าเกิดพบเชื้อโรคในแปลง หื้อเอาไปทำลายนะเจ้า ก็โดยการถ้าเจอเศษซากพืชตี้มันเน่ามันยุบเนาะ เฮาก็ใส่ถุงดำไปทิ้งนอกแปลง หรือว่าเผาทำลายเจ้า
เจ้า ก็เชื้อราไตรโคเดอร์มาก็ยังมาจ้วยได้อยู่นะเจ้า คลุกเมล็ดก่อนปลูกอี้ก็ได้เนาะ เจ้า
ได้เจ้า
โรคเน่าคอดิน ส่วนใหญ่หมู่อันตี้เจอนี่จะเป๋นประเภทไหนพ่องกะเจ้า ช่วงตี้เฮาเพาะกล้าอี้กะเจ้า เป๋นพืชผักนี่กะว่าจะใด
เจ้า เป๋นพืชผักจะเจอเยอะเจ้า
อืม
อยู่ในแปลงเพาะกล้านะเจ้า
อืม
ถ้าเป๋นพืชสวน พืชไร่ ก็จะมีโอกาสเป๋นได้บ้างนะคะ แต่ว่าก็จะบ่เจอความรุนแรงมากเท่ากับพวกต้นกล้าขนาดเล็กอะเจ้า
เจ้า อืม
แล้วก็อาการเน่าเนี่ย หรือการ โรครากเน่าหรือโคนเน่าแถมแบบนึ่งตี้ไปเจอในไม้ผลไม้ยืนต้น ขนาดใหญ่ก็จะเป๋นหมู่ไฟทอปธอร่าอย่างเงี้ยเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นโรคทางดินเหมือนกั๋นเนาะ เฮาใจ๊ไตรโคเดอร์มาป้องกั๋นได้ แก้ไขได้เจ้า
เจ้า
เหมือนกั๋นค่ะลักษณะโรค
โอ้โชคดีเนาะ เจ้า ยังมีเชื้อราไตรโคเดอร์มาเข้ามาจ้วยเนาะ
เจ้า
ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าในพืช แล้วก็อย่างตี้ตะกี้คุณวัชรีบอกว่าผักบุ้งผักกาดเกษตรกรเฮาปลูกกั๋นนักเนาะ ช่วงเป๋นโควิด-19 ตี้เกิดขึ้นเนี่ยนะเจ้า เฮาจะต้องเยียะกั๋นในผักสวนครัวเฮา มันจั่งเกิดปัญหากับโรคอะหยังพ่องกะเจ้า ผักบุ้งอย่างหมู่เนี่ยเจ้า
ผักบุ้งอะเจ้า ก็ตี้เจอเยอะที่สุดก็คือจะเป๋นโรคราสนิมขาวเจ้า อันนี้ถ้าเป๋นหน้าเกษตรกรจะขายมาได้เลยนะเจ้า หรือว่าเฮาปลูกกิ๋นเองเนี่ย มันก็แทบจะบ่ทำหื้อน่ารับประทานเท่าไหร่นะเจ้า
อืม
อาก๋านก็คือเฮาจะเห็นใบของผักบุ้งอะเจ้า มันจะเป๋นจุดสีขาวๆ ใต้ใบ บางทีบางคนคิดว่ามันเป๋นแมลงหรือเปล่านะเจ้า แต่นี่มันจะเป๋นลักษณะเป๋นนูนๆ ขึ้นมาขาวๆ มันคือเชื้อรานะเจ้า เป็นของราสนิมขาวเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถ
อืม
ช่วยในเรื่องของ เอาไตรโคเดอร์มามาช่วยป้องกันได้นะเจ้าแล้วก็ฉีดสลับกับเชื้อ BS ที่เป็นแบคทีเรียตัวดีเจ้าก็ตามอัตราแนะนำเนาะตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ โรคเนี่ยหายไปได้แล้วก็เรื่องระบบน้ำเจ้าอย่าไปที่มันแฉะมากจนเกินไปแม้ว่าผักบุ้งชอบปลูกที่แฉะชื้นแฉะก็ตามเนาะแต่ว่าบางทีมันไปเอื้อให้โรคระบาดได้เร็วนะเจ้า
อืมเจ้ามาชอบน้ำชอบน้ำแต่บ่ฮื้อมันแจ๊ะลามไปเนาะผักบุ้ง โรคราสนิมขาวอันนี้ก็ยังช่วยได้อยู่เชื้อราไตรโคเดอร์มาแล้วก็
เจ้าแม่เจ้า
BS นะเจ้าแล้วก็โรคอื่นๆของเราเจ้าที่เกิดขึ้นกับพืชผักเฮาในช่วงหน้าฝนเนี่ยเจ้าฤดูฝน ต้องระวัง
เจ้าในช่วงฤดูฝนนี่ก็จะเจอโรคใบจุดตัวนะเจ้านอกจากโรคทางระบบดินที่มันชอบความชื้นแล้วนะเจ้า
เจ้า
เขาจะเจอโรคใบจุดอาการของใบจุดก็คือว่า ถ้ามันเป็น ระดับที่มันเรียกว่ามันมีปัญหาเนี่ยนะเจ้ามันจะมีอาการในระยะตั้งแต่ต้นกล้านะเจ้าหรือเกิดใน ต้นที่มีอายุมากขึ้นหน่อยแต่ ลักษณะการถูกทำลายที่เนื้อใบจะค่อนข้างเสียหายเยอะเลยทำให้การสังเคราะห์แสงหรือการเจริญเติบโตตามลำต้นเนี่ยเจ้าไม่ค่อยดีเนาะอันนี้แต่ถ้าเป็นเขาเจอจุดสองจุดเล็กๆเนี่ยเจ้าแล้วก็ต้นก็ยังเจริญปกติอยู่อันนี้ก็ใช้วิธีการจัดการแบบอื่นเนาะเช่นเด็ดทำลายอีกก็ได้นะเจ้าอาการที่เขาเจอต้นกล้าเนี่ยที่คิดว่ามันเป็นหนักหรือว่ารุนแรงเนี่ยนะเจ้าเขาจะเริ่มพบจุดเล็กๆสีดำที่โคนต้นก่อนนะเจ้าหรือว่าที่โคนใบ นะคะที่ใบเนี่ยเนาะลักษณะก็จะเป็นแผลวงกลมสีน้ำตาลนะเจ้าซ้อนกันเป็นวงวงวงแล้วก็เนื้อใบตรงแผลเนี่ยมันก็จะแห้งนะเจ้าบางเตื้อก็เห็นว่ามันหลุดเนื้อใบหลุดก็มีบางคนคิดว่าแมงบ้งโคบเจ้าแต่เขาต้องดูว่าเอ๊ะถ้าเป็นแผลวงๆอย่างอ้ำน่ะคือมันเป็นลักษณะของเชื้อรานะเจ้า
อืม
แต่ถ้าแมงบ้งขบเนี่ยมันจะมีรอยกัดแทะแล้วก็จะมี มูลของหนอนอยู่บริเวณนั้นตัวเจ้าลักษณะสังเกตเนาะ
อืม เจ้า
เจ้า
แล้วโรคใบจุดนี่เราป้องกันอย่างใดได้พ่องเจ้า
เจ้าสำหรับโรคใบจุดนี่จริงๆแล้วมันเป็นเชื้อราที่ฟุ้งกระจายนะเจ้าแล้วก็ปลิวไปกับลมได้เนาะ สามารถติดไปกับเมล็ดพันธุ์ก็ได้นะเจ้าแล้วก็ถ้าในช่วงที่ พืชหลักพืชอาศัยที่เขาเพาะปลูกเนี่ยเนาะมันก็ไปแฝงอยู่กับหมู่เศษวัชพืชเนี่ยเจ้าในแปลง แล้วก็ การป้องกันเนี่ยจะค่อนข้างที่จะต้องทำนะเจ้าก็คือขุดต้นที่เป็นโรคออกไปเผาทิ้งนะเจ้าบ่ควรปล่อยน้ำแบบระบบพ่นฝอยนะเจ้าอันนี้จะทำให้โรคมันกระจายง่ายขึ้นนะเจ้าแล้วก็ทำอย่างหนึ่งที่เปิ้นนิยมทำกันก็คือปลูกพืชหมุนเวียนนะเจ้าพืชหมุนเวียนในที่นี้ก็คือเป็นพืชในคนละตระกูลนะเจ้า อย่างสมมุติว่า พืชที่เราปลูกเนี่ยมันอ่อนแอเนาะอย่างสมมติว่าปลูกเป็น พริกนะเจ้าเป็นพริก เปิ้นก็ตัดวงจรโรคเลยเพราะว่าถ้าเป็นพืชตระกูลเดียวกับพริกเนี่ยนะเจ้าอย่างเช่น มันฝรั่งเนาะ มันอลูเนี่ยค่ะบ้านเฮาเนี่ยเนาะของมันอลู นี่ก็คือพืชตระกูลเดียวกันอันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคได้ด้วยกัน
อืม เจ้า
เปิ้นก็เลยตัดวงจรไปปลูกเป็นข้าวไปปลูกเป็น อ้อยแตนนะคะหรือว่าเป็นพืชอย่างอื่นพืชผักก็ได้นะเจ้า
อ๋อ เจ้า หมายถึงสลับกันไปเนาะ
ก็ใช้วิธี สลับไปเลยค่ะแล้วก็หรือไม่บางคนก็ปอเทืองเพื่อฟื้นฟูดินก็ได้เจ้า
<chuckles> เจ้า เจ้า เจ้าอย่างเกษตรกรบางท่านก็ปลูกข้าวยะนาแล้วก็อันเอาถั่วปลูกไปแถมมันถั่วเหลืองเอียนะเจ้าตัดวงจร
เจ้า
ของโรคได้เสียดายเวลาเฮาก็เหลือแหมน้อยเดียวเจ้าคุณนุจรีเจ้าทราบว่าที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่กรมส่งเสริมการเกษตรของเฮาที่ต่างไปแม่เหียเนี่ยเนาะต่างไปพืชสวนโลกเดิมเนี่ยเฮามีคลินิกพืชตัวแม่นกะเจ้าเฮาเปิดช่วงไหนอย่างใดแล้วก็ช่องทางการติดต่อทีมงานเฮาอะเจ้าช่วงท้ายเจ้า
แม่นเจ้า เจ้า เจ้า สำหรับวันอังคารนะเจ้าจะพิเศษหน่อยก็คือเขาจะมีคลินิกพืชที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องการตรวจวินิจฉัยอาการผิดปกติของพืชที่เราที่ฟังวันนี้ไปแล้วเอ๊ะมาชัดเจนหรือยังสงสัยอยู่หรือเอ๊ะมันใช่อย่างที่อู้ไปหรือเปล่านะเจ้าหรือว่าเป็นอาการที่ แปลกๆที่หมอเคยพบนะเจ้าก็เอามาให้เขาพอได้เจ้าจะมีนักวิชาการที่เปิ้นที่บริการอยู่เนาะก็เอาตัวอย่างพืชมาตัวนะคะเอาอาการพืชมาใส่ถุงนะคะแล้วก็เอามาให้ดูเนาะอันนี้จะ ช่วยในการให้คำแนะนำแล้วก็ตรวจวินิจฉัยได้ตัวแล้วก็ จะให้บริการนะคะช่วง 9 โมงถึงเที่ยงเท่านั้นนะเจ้าแต่สำหรับการขอสนับสนุนปัจจัยการเกษตรอื่นๆตามปกตินะเจ้าเขาก็ยังเปิดที่บริการอยู่แต่ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดเนาะก็จะมีมาตรการการขอรับที่ค่อนข้างเข้มงวดหน่อยเจ้าอย่างเช่น
จ้า
อาจจะ กรอกอยู่ อีกบริเวณพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้เจ้าอาจจะไม่ค่อยได้รับความสะดวกสบายก็ได้ต้องขออภัยเลยนะเจ้า
เจ้า <chuckles> เจ้าเบอร์โทรศัพท์ของศูนย์ก็ได้เจ้าเจ้า
เนาะแต่ก็ยังมีบริการเหมือนเดิม เจ้า ศูนย์หน่วยงานนะเจ้า หมายเลขโทรศัพท์ของหน่วยงาน
ก็
จะเป็น
เจ้า
เบอร์
089 ก่อเจ้า
089-854-3344 ค่ะ
เจ้า แหมกำเจ้า
เจ้า 089-854-3344 ค่ะ
เจ้า ก็ติดต่อได้ในวันเวลาราชการนะเจ้า ก็วันนี้เวลาเฮาเสี้ยงเหียพอดีเนาะ วันนี้ฮู้จักเรื่องของโรคแมลงศัตรูพืชในช่วงฤดูฝน ขอบคุณคุณนุจรี วนาสิรินะเจ้า นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเจียงใหม่ กรมส่งเสริมการเกษตร ก็มีท่าน ผอ. ธีรศักดิ์ ศรีวิชัย ดูแลอยู่ วันนี้ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ทีมงานสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ คุณสาภาพ เกษมสุข ควบคุมเสียง ทีมงานสถานีวิทยุ มก. ตึงสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศ ออนไลน์ทั่วโลก นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อน ปะรายการห้องสนทนา มก. ได้วันก๋านวันพัด 13 นาฬิกา 30 นาที แผว 13 นาฬิกา 55 นาที วิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศ ออนไลน์ทั่วโลก ยินดีเจ้านักตี้ติดตาม วันนี้สวัสดีเจ้าคุณนุจรีเจ้า
สวัสดีเจ้า